บริได้สอนเกี่ยวกับองค์ประกอบ การใช้สี การจัดวาดภาพอะไรพวกนี้ครับเหมือนรวมทั้งการสเก็ตที่เรามาใช้ในงานประจำวันของเราด้วย แล้วก็ต่อเนื่องไปยันไปถึง การใช้คอมพิวเตอร์ ซึ่งมาใช้ในการออกแบบ การค้นหารูปแบบ แล้วก็ บางทีบางครั้งผมตันผมหารูปแบบไม่ได้ ผมก็ใช้คอมพิวเตอร์ ซึ่งเข้าไปในเมล แล้วก็ได้รูปภาพมาที่เราต้องการ อย่างว่า เราต้องการรูปภาพชาวเขาอย่างเงี้ยเราก็ยิงเข้าไปในชาวเขา ก็จะได้คนภูเขาแล้วก็ได้ลักษณะ รูปแบบการตกแต่งแล้วก็รูปทรงเครื่องประดับของชาวเขาออกมา ซึ่งทำให้เราได้มีแนวคิดออกมาจากคอมพิวเตอร์ที่เราเรียนมาจากอาจารย์ครับ ก็มีของอาจารย์บุญเลี้ยงใช่ไหมครับที่ออกแบบสิ่งพิมพ์ แล้วก็ของ เปรมก็จะมีพวกหัวโขนลายรดน้ำครับ แล้วก็ออกแบบสิ่งพิมพ์ เริ่มแรกที่ผมได้เข้าไปอบรมผมอบรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้นครับ แล้วก็เรียนมาเรื่อยๆก็ต่อเนื่องมาจนถึง เข้ามาสอบเพื่อแข่งขันเพื่อจะเรียนออกแบบสิ่งพิมพ์กับอาจารย์บุญเลี้ยงครับ แล้วผมก็ได้ติดเข้ามาใน1 ใน 20ของจำนวนนั้น ซึ่งอาจารย์บุญเลี้ยงก็ได้สอนให้ผมได้รู้จัก องค์ประกอบศิลปะ การ องค์ประกอบทุกอย่าง การใช้สี การใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบ การ ออกแบบโลโก้ ออกแบบ แม้กระทั่งเรียกว่า การ์ดที่เราออกแบบไปในงานปีใหม่ด้วยครับ แต่แล้วอาจารย์บุญเลี้ยงก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่า สอนเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับ Photoshop การแต่งภาพ การใช้เทคนิคต่างๆในเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ Art for All รู้สึกว่า เราได้ประสบการณ์เยอะนะฮะ ได้เพื่อนเยอะ ได้รู้จักกับ คนที่อยู่ในเรือนจำต่างๆ ที่มารวมกัน และใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็มีการใช้ ความคิดสร้างสรรค์แต่ละคนนี่ไม่เหมือนกัน มาแสดงแล้วก็ ออกมาในทางเป็นงานศิลปะที่ให้ทุกคนได้รู้ว่า พวกเรา ก็สามารถทำงานสิ่งนี้ได้เกี่ยวกับงานศิลปะ แล้วก็แสดงออกมาว่า ความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็มีจินตนาการไปอีกอย่าง แต่ละคนก็ไปอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งถ่ายทอดออกมาทางเป็นอารมณ์ นี่แหละคือ Art for All ครับ ก็ผมก็มาประยุกต์ใช้เยอะนะฮะเกี่ยวกับการ ผมวาดภาพกระเป๋าเกี่ยวกับศิลปะลงบนกระเป๋าครับเป็นงาน handmade แล้วก็ใช้สีสันที่ว่ามันถูกกับสเปคของเราอะฮะคือผมชอบสีสดๆแล้วก็ถ่ายทอดออกมาคือลักษณะ คือเราไม่เครียดกับงานนะฮะคือวาดออกมาด้วยจินตนาการมีดอกไม้ที่สดใส ผู้หญิงที่ยิ้มแย้มใส่อารมณ์ด้วยลูกตาครับเราจะถ่ายทอดมาทางจินตนาการแล้วก็ลูกตาแล้วก็สีที่สดใสออกมาจาก อารมณ์ของเราเองดีกว่าครับ ผมมีความซาบซึ้งมากที่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาท่านได้ให้โอกาสพวกเราได้มีการเรียนรู้ ให้โอกาสให้เราได้มีการศึกษาแล้วก็ มอบสิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตที่พวกเรานี่เป็นผู้ที่ว่าด้อยโอกาส ได้มีสิทธิ์ที่ว่า มีส่วนที่ เราได้ แสดงในสิ่งที่เราต้องการแสดงออกมาถ้าให้ความที่ว่า เราต้องการทำอะไรเราอยากเรียนในสิ่งที่โลกใหม่เขาก็มีเราก็ได้มีโอกาสได้เรียนรู้โลกใหม่ๆข้างนอกเหมือนกันครับ ผมมีความรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณมากครับ ซึ่งผมเป็นตัวแทนคนหนึ่งผมขอ ขอบพระทัยท่านมากครับ
การให้โดยไม่เลือกที่รักที่ชัง คือการมอบโอกาสให้แก่ผู้ต้องโทษ ทั้งการอบรมคุณธรรม การศึกษา วิชาชีพ เพื่อให้พวกเขามีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นเมื่อพ้นโทษ